มาชมติดตามคู่เอกกันครับฟ้าสีทองทอเทพสุทิน วันนี้มาปะทะกับก้องภพ ทอพรานสี่สิบเก้าครับ นี่ครับฟ้าสีทองรุ่นเก๋าเลยครับ ส่วนก้องภพ ทอพรานสี่สิบเก้าเนี่ย กำลังสดเลยครับ สามสี่ฟอร์มหลังไม่แพ้ใคร ส่วนคนนี้กระดูกสุดยอดต่อน้ำหนักกันด้วยนะคู่เนี้ย ฟ้าสีทองมาต่อให้ครับ สองปอนด์ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ฟ้าสีทองวันนี้จะให้รุ่นน้องขึ้นชั้นได้หรือไม่ครับ สามฟอร์มหลังของฟ้าสีทองถือว่าโอเคเลยครับ ชนะคะแนนพลอยวิทยาโรสุราชแล้วก็มาแพ้พลอยวิทยา ส่วนฟอร์มล่าสุดครับแจ้งเกิดด้วยการชนะคะแนนเพชรบุญส่งเพชรจินดา ส่วนก้องภพชนะคะแนนวีรพลเล็กเอ็กซิลิคอนยิม ชนะคะแนนยอดขุนพลสิทธิ์แก้วประยูนล่าสุดชนะคะแนนซุปเปอร์แจ็คสอยุพินดา ฟ้าสีทองนี่ก็ดูแลโดยสมรักคำสิงห์แล้วครับ ส่วนก้องภพครับ พันตำรวจโทเทิดศักดิ์นนทพันธ์พิพัฒน์ หรือรองเทิดเนี่ยครับดูแลอยู่ซ้อมอยู่ค่ายมวยทอพานสี่สิบเก้านี่แหละครับขึ้นถอดมงคลแดงเลยครับ และนี่ครับฮีโร่บาสครับสมรักคำสิงห์ หัวหน้าคณะครับขึ้นถอดมงคลให้กับฟ้าสีทอง ถือว่าสูสีครับ มาติดตามชมกันยกที่สาม กรรมการวรศักดิ์ภักดีคำเป็นผู้ห้าม เดชเปิดขึ้นมาเนี่ยฟ้าสีทองเป็นต่อ ห้าสี่ ครับ นี่ครับยกที่สาม สองยก ฟ้าสีทองเป็นต่ออยู่ ห้าสี่ ก้องภพนี่มวยฝีมือครับ หมัดหนักแข้งแรงส่วนฟ้าสีทองก็ฝีมือเหมือนกัน ลูกตอดลูกชนลูกจุกจิกนี่เยอะครับ อาวุธหลากหลาย ประสบการณ์นี่ครับแก้ว ส่วนก้องภพนี่ต้องบอกช่วงนี้สดครับใครก็เอาไม่อยู่แล้วครับ ชื่อเดิมว่ารุ่งพิชิตพันยุทธภูมิ เป็นพี่ชายของเจ้ากัมปนาทแหละครับ กัมปนาททอพาสี่สิบเก้าหรือคัมแบ็กพันยุทธภูมิฮะ เจ้าก้องภพเนี่ย อ้าวโดนลูกนี้แม่ ไปเสียเหลี่ยมฟ้าสีทอง เนี่ยแกต่อยทรงนี้ครับฟ้าสีทองเอา หัวหนักๆมา ลูกบูลูกชนเนี่ยก้องภพไม่กลัวอยู่แล้วครับ แต่อยู่ที่พี่ฟ้าสีทองว่าจะยุบหรือเปล่านี่ครับยัดไส้ โอ้ทีมไว้นี่มีเด้งครับ ก้องภพเดินไล่ต่อ เตะขาเอาคืนหมัดมา เนี่ยต้องระวังให้ดีครับ แข้งต่อแข้งหมัดต่อหมัดนี่ โอ้ยฟ้าสีทองมาเลยครับ นี่ครับกระดูกครับ ไอ คิว มวยครับฟ้าสีทอง ดักต่อยดักเตะเอาแต่ก้องภพไม่สนแล้วครับ เดินหน้ารุกเข้าไป ซ้ายลำตัว ฟ้าสีทองจะแก้ไงครับศอกมาศอกไปเลยครับ ก้องภพไม่สนครับ อยู่ที่ฟ้าสีทองแล้วโดนเกี่ยวอ้าว แม่ไปจังหวะไปเกี่ยวเชือกพอดีครับ โอ้โห ดูนี่ครับจังหวะแบบนี้ ฟ้าสีทองนี่ถนัดนักครับ เป็นมวยฝีมือโอ้เข้าออกว่องไวครับ อ้าวอ้าวอ้าวก้องภพล็อกแล้วตีได้ โอ้โหเด้งเข่าซ้ายครับ ยัดไส้อีกทีอ้าวมีสะดุ้งอย่างนี้ แบบนี้ครับ ได้สนุกกันแล้วครับคุณผู้ชม ฟ้าสีทองโดนแล้วมีเด้งอ่ะ ศอก หมดยกที่สาม โอ้โดนศอกส่งท้ายไปครับ สถานการณ์แฟนมวยเนี่ยมองว่าก้องภพเลยครับเดินสู้อยู่เดินทำอยู่ครับ ราคาตอนนี้เสมอก้องภพครับ แฟนมวยนี่มองอนาคตว่าโอ้ก้องภพนี่ได้สดทีเดียว จะเดินบทเดินทำได้ครับ ดูยกที่สี่มาแล้วครับ ไม่เคยกลัวใครครับ ฟ้าสีทองนี่ดัก ต้องบอกว่าฝีมือนี่โอ้โหจัดจ้านทีเดียวครับฟ้าสีทอง บูกับเก่าครับอันไหนดีกว่ากัน กรรมการวรศักดิ์แยกออกมาใหม่ นี่โอ้ถีบสกัดไว้ ซ้ายยาวก้องภพโดนจับได้คืนด้วยเข่า เดี๋ยวดูจังหวะวงในครับโอ้ยเด้งแต่ละเม็ดเนี่ย ฟ้าสีทองครับยังเรื่อยๆครับ แข้งขวา มีซ้ายโต้ ซ้ายมาก็ยังไม่เข้าครับ ล็อกแล้วตี ก้องภพตั้งกำแพงขวางไว้ เอาละครับฟ้าสีทองทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน ซ้ายมา โอ้ยโดนแข้งขวา นี่ก็เป็นลูกเก่งของฟ้าสีทองเลยครับ ทิ่มเข้าไปอีกทีนึงโอ้โห โดนเหลี่ยมก้องภพบ้าง แม่พกมาจากค่ายด้วยครับเหลี่ยม ก้องภพเริ่มทำได้ดี โอ้โดนยัดครับเม็ดนี้ สองแล้วคืนมาอีกหนึ่ง โอ้ แต่ลูกก้องภพเนี่ยลูกหนักครับคุณผู้ชม ซ้ายไม่โดนคืนด้วยแข้ง เข้าไปปล้ำต่อครับก้องภพ โอ้ฟ้าสีทองดูครับจังหวะล็อกล็อกแล้วตีได้เอาล้มอีกโก้ เอาละครับแบบนี้ ยังไง ฟ้าสีทอง โดนแข้งขวา ขวาอีกเม็ดหนึ่ง นี่ครับลักเตะเอาง่ายๆเนี่ยครับ เตะไปยิ้มไปครับฟ้าสีทอง ก้องภพพยายามครับยังพยายามอยู่ ทำแล้วคู่ต่อสู้ต้องยุบด้วยนะ ซ้ายยาวคืนด้วยเข่า ก้องภพไม่สนแล้วครับเดินหน้าชนอย่างเดียว แต่ฟ้าสีทองครับ ยังเรื่อยๆครับ ดักเตะด้วยขวาเกี่ยวเกี่ยวลงครับ ไม่เสียเหลี่ยมมวยรุ่นน้องครับ กวาดลูกนี้โอ้โห แม่ก้องภพเสียหลักไปหน่อย แต่ฟ้าสีทอง นี่แหละครับ ความเก่าของเขาครับ โดนแข้งซ้ายโอ้ลูกนี้เดินมาโดนแล้วครับก้องภพ หมดยกที่สี่ เป็นเกมที่ค่อนข้างจะสนุกทีเดียวครับ แต่สถานการณ์ตอนนี้ครับฟ้าสีทองครับ ขยับเป็นต่อยี่สิบช่วงตัว มาดูครับยกห้ายกสุดท้าย จะพลิกเกมได้ไม่ได้ครับก้องภพเป็นจอมพลิกล็อกอยู่แล้วครับคนนี้ ดูความเขี้ยวของฟ้าสีทอง ก้องภพนี่ไม่สนนะแกล็อกและแกตีอย่างเดียวครับ เดินขยับเข้ามาโอ้โหแล้วดูรวบเลย ล็อกเอาไว้ ยังทำไม่ถนัดครับก้องภพ ต้องเร่งแล้วครับ ล็อกเอาไว้โอ้โหแล้วดูฟ้าสีทองแก้ แกลัด ใต้ปีกเอาไว้ทำอะไรลำบากเลยครับ ก้องภพขยับหา หมัดมาเอ้าเอาโดนหมัดนะครับนะโอ้มีหน้าสะบัดครับฟ้าสีทอง เอาเกี่ยวล้มลงไปแบบนี้ ว่ายังไงครับ โอ้ก้องภพเร่งแล้วครับ ฟ้าสีทองโดนอาการออกแล้วครับ เอาเอาตี ยัดเข้าไป โอ้โหชุดนี้นี่ทำได้สวยเลยครับก้องภพ ฟ้าสีทองว่ายังไงครับเอาตัวรอดได้ไม่ได้ แยกออกมาครับแยกออกมา ก้องภพเดินไล่หมัดซ้าย โอ้แกมาเป็นชุดเลยครับ บนล็อกนี่เร่งให้ก้องภพเดินแล้วครับ ต่อยหมัดนี่ได้เสียวตลอด ตี ฟ้าสีทองไปปล่อยให้คู่ต่อสู้ตีแบบนี้เรื่อยๆนี่ไม่ดีแน่ครับอาการมวยไม่ดีครับ เกี่ยวล้มลงมาอีกแล้ว แบบนี้ครับ ชี้โบกครับ ก้องภพจับ ต่อยมาเป็นชุด ล็อกคอตีนี่ครับ อาการไม่ดีครับ พอโดนเข้าไปเนี่ย โอ้โห ฟ้าสีทองแตกได้หรือเปล่า แข้งโอ้โหโดนแข้งไปอีกทีหนึ่ง บุญวายแล้วครับซ้าย ทีมงานทอพานสี่เก้า ยังให้เดินต่อ จับได้เตะ ขวา โอ้โหฟ้าสีทองครับหวดดอกนี้ลักเตะได้เก่งจริงๆครับ ก้องภพยังเดิน ซ้ายค่ะ โอ้โห ไม่รู้จะออกไหนแล้วครับ โอ้ก้องภพแข้งสุดท้ายเป็นของเขาครับ ชี้โบกนะครับ จะออกไหนครับถ้าพลิกนี่พลิกระทึกแน่ครับ กรรมการวรศักดิ์ภักดีคำรวบรวมคะแนน ชูแดงฟ้าสีทองชนะไปครับ โอ้ไม่เอกฉันท์นะครับเสมอกันหนึ่งเสียง สี่สิบแปด สี่สิบแปด แล้วฟ้าสีทองชนะสองเสียงครับ สี่สิบเก้า สี่สิบแปด ครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมพร้อมทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ